ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่พี่ FC ทุกคนนะครับนอกจากจะมีรถน้ำปั่นใช่ไหมพี่เบสน้ำปั่นแล้วก็พี่ๆเอามาเหมือนลงทานเลย <laughs> แล้วก็นี่ครับเป็นผลไม้นะฮะ
อ่า
จาก จากยายพี่แมมแล้วก็พี่ต๋องนะครับผมเมื่อกี้เจอกันยายอยู่ข้างนอกด้วยนะครับยายแต่ยังไม่แก่นะยายเฉยๆแล้วก็ขนมเยอะมากเลยเนี่ย อันนี้ฝากให้คุณปายด้วยเนี่ย
อ่า
น้องปายทานให้อร่อยนะจ๊ะจากพี่ต๋องไม่เหลือแล้วครับเดี๋ยวผมกินก่อนครับไม่ต้องห่วง <laughs> อ่ะแล้วก็เสื้อด้วยนี่ ชู ได้เสื้อด้วยโอ้ ไฟไหม มาดูนอก อันนี้นี่มาดูมาดูตรงนี้ ไหน เอาที่แสดงว่าเขาเก็บไปแล้วเขาเก็บไปวางไว้ให้กินกินด้วยกันก็เป็นของอ่า
อ่าโอเค
เป็นของพี่ต้องพี่เต้ยนะครับแต่เขาใช้ชื่อเด็กๆมา
อืม
เออ ขอบคุณพี่ต้องพี่เต้ยด้วยนะครับที่ส่งเป็นนี่นี่นี่ พะโล้มาให้นะนี่ครับพี่ต้องพี่เต้ยครับที่ส่งอันนี้มาเมื่อกี้คลิปมันตัด น้องแยมมี่ยองอีชู โอ้ยแทนตัวเองว่าเป็นเด็กๆยังไม่อยากโต คิดว่าตัวเองหุ่นน่ารักมันเด็กๆไงเออโอเคน่ารักก็น่ารัก
โอเค
นะครับขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยแล้วกันนะ เฮียมาดนะครับขอบคุณนะครับ เอาเที่ยวมะพร้าวไป
โอเค